สวัสดีค่ะ มาพ้อกับน้องส้มเต็นท์รถปากน้ำเกรียงไกรอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับน้องส้มค่ะ แน่นอนค่ะส้มจะมีรถเข้ามาใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็น Toyota Yaris นะจ๊ะ Yaris ตัวนี้ค่ะจะมาพร้อมกับแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่เลย แม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตาไฟโฉบเฉี่ยวเป็นตาไฟตามใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นมีคล้ายๆว่าสองดวงตรงนี้นะคะ ตาไฟใหม่นะคะ ตัวนี้นะ นี่เลย ไฟลงไฟเลี้ยวนะคะ จะออกตรงนี้ด้วย แล้วก็จะออกตรงนี้ด้วยนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ มีตาไฟไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นทรงห้าประตูนะคะ ทรงห้าประตูนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ กระจังหน้าจะเป็นสีเทาตัดกับสีขาวนะคะ ตัดกับสีขาวตัวรถนะคะ ตัวนี้มาค่ะ เดี๋ยวส้มพาไปเบิ่งรอบๆคันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะจ๊ะ ตัวท็อปสุด push start นะคะ อ่า เดี๋ยวส้มพาไปเบิ่งภายในกันค่ะ นี่เลย ภายในนะคะจะเป็นสีดำตัดกับสี อ่า สีเทานะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นสีเทานะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันค่ะตัวนี้ ปรับกระจกมองข้างเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม push start พร้อมนะคะ กดปุ่ม push start นะคะ นี่ค่ะ เรามาเบิ่งตัวนี้ต่อค่ะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่เลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ วิทยุเดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่ค่ะ วิท อ่า แอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ตัวนี้นะ แอร์ดิจิตอลนะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะจ๊ะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ นี่ให้ดูให้ดูกัน ว่าเบาะเป็นยังไงนี่ เบาะจะมีปั๊ม Yaris ตรงนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์นะคะ เบาะตัดเย็บด้วยด้ายแดงนะคะ เบาะหนังตัดเย็บด้วยด้ายแดงนะจ๊ะ นี่ค่ะ ข้างหลังนะคะ ภายในกว้างขวางค่ะ เป็นระบบทรงห้าประตูนะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ชอบแต่งซิ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว G เลยนะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะ ดีไซน์ของไฟนะคะ ไฟ ไฟหลังนะ ไฟข้างหลังจะโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ท่อนี้เราแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่อแต่งเรียบร้อย Toyota Yaris นะคะ ทรงห้าประตูนะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจคันนี้นะ หรืออยากจะได้คันนี้นะคะ โทรหาน้องส้มได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า ตามด้วย หนึ่งพัน นะคะ น้องส้มนะคะ สาวร้อยเอ็ดนะคะ ติดต่อกันมาหาได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวส้มจะพิมพ์บอกนะคะ หน้าหัวโค หน้าหัวข้อโพสต์นี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนชมคลิปนี้อยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ